อ้าวดูเหมือนจะฟื้นแล้วนะครับ อาการเป็นไงบ้างครับ
โอ้หมอ ผมเป็นตั้งขนาดนี้ ผมจะจ่ายไหวไหมครับเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะหมอ ผมมีประกัน
ประกันเองจ้า ประกันภัยอุบัติเหตุสำหรับนักเรียน ให้ความคุ้มครองนักเรียนทุกแห่งทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเสียชีวิต การสูญเสียอวัยวะ การเสียสายตา การรับฟัง การพูด หรือการออกเสียง หรือแม้แต่ทุพพลภาวะถาวร จะได้รับค่าชดเชยสูงสุด หนึ่งแสนบาท โดยการรักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งจะได้รับค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว ถ้าเกิดเสียชีวิตจากการถูกรถทำร้ายฆาตกรรม หรือเสียชีวิตจากการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์จะได้รับค่าชดเชยสูงสุด หนึ่งแสนบาท เนี่ยถ้าเกิดเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นน่ะ จะได้รับเงินชดเชยสูงสุด หนึ่งแสนบาท จะได้รับค่าใช้จ่ายในการเดินทางกรณีรักษาตัวเป็นผู้ป่วยนอกจากอาการบาดเจ็บครั้งละสามร้อยบาทสูงสุดหนึ่งร้อยครั้ง เอ้ยโอ้ยหนักวะ ค่าใช้จ่ายสำหรับการเฝ้าไข้กรณีรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในจากอาการบาดเจ็บสูงสุดร้อยวันวันละห้าร้อยบาท โดยค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุแต่ละครั้งใช้เพียง ใบเสร็จรับเงิน ใบรับรองแพทย์แค่นี้เอง อยากสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วนคปภโทรหนึ่งหนึ่งแปดหก